ดอกเตอร์วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ได้เป็นประธานมอบรางวัลนักประดิษฐ์ดีเด่น ให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในด้านต่างๆ ในงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมไทย ความท้าทายของประเทศ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้มุ่งมั่น สร้างผลงานการประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ออกมาเพื่อพัฒนาประเทศ ด้านอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ หรือ อาร์ ซี เอส เอ ขึ้นกล่าวบนเวทีจุดประกายความฝันให้กับเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชน ที่จะก้าวมาเป็นนักวิจัยและนักประดิษฐ์ในอนาคต
กองทัพกว่าจะมายืนในจุดนี้ได้เนี่ย ไม่ได้ง่ายเลยแต่ก่อนก็เหมือนนักเรียนนะครับนักประดิษฐ์รุ่นเยาว์นะครับที่ ต้องพยายามแข่งขันกันนะครับจนกระทั่ง ไปสู่จุดที่เราฝันไว้ได้นะครับปัจจุบันนี้สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองครับ เราพยายามพัฒนานะครับแล้วก็สร้างฝันสานฝันของตัวเองไปถึงจุดในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับ จนกระทั่งในอดีตเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะขึ้นมาเป็นนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินแต่ด้วยความฝันนะครับแล้วความมุ่งมั่น แรงบันดาลใจที่จะทำให้เราถึงจุดนั้นได้เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับในการมาในวันนักประดิษฐ์ครั้งนี้นี้เห็นเยาวชนนักประดิษฐ์นะครับรุ่นใหม่เนี่ยมีความสามารถกว่าผมในอดีตเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับรู้สึกความฝันที่ผ่านมานะครับมันทำให้เรา ไปสู่ความสำเร็จและสามารถเป็นหนึ่งในการสร้างอากาศยานไร้คนขับในประเทศไทยได้ ขอแสดงความยินดีกับเยาวชนนะครับนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้และก็เป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมความฝันของตัวเอง